สวัสดีค่ะเพื่อนๆเกษตรกรวันนี้เจี๊ยบกับชัยนะคะธงชัยสวนสมรมนะคะจะพาเพื่อนๆมาดูกิจกรรมนี่เลยค่ะ นี่นะคะที่เห็นก็คือ เรียกว่าโต๊ะผักนะคะ สำหรับปลูกเป็นผักไฮโดรโปนิกหรือว่าปลูกผักในน้ำนะคะแบบไม่ใช้ดินนะคะสำหรับ เพื่อนๆที่ไม่มีสถานที่หรือว่าดินไม่เหมาะสมสำหรับการเพาะปลูกนะคะก็เปลี่ยนวิธีการค่ะมาปลูกใน น้ำแทนนะคะซึ่งการปลูกแบบนี้สามารถทำได้2วิธีนะคะก็คือ ปลูกเป็นระบบน้ำนิ่งก็ได้ระบบน้ำไหลหมุนเวียนก็ได้ตัวนี้เป็นระบบน้ำหมุนเวียนนะคะโดยมีตัวปั๊มนะคะปั๊มเหมือนปั๊มตู้ปลาปกติแบบนี้นะคะนี่นะคะ เนี่ยค่ะใส่ลงไปในถัง ใส่ในภาชนะนะคะเนี่ยเป็นถังดำแบบนี้ก็ได้นะคะเพื่อใส่น้ำแล้วก็ใช้ตัวมอเตอร์เนี่ยนะคะต่อสายเนี่ยนะคะหมุนเวียน ระบบน้ำนะคะและก็สารอาหารที่เพื่อเพิ่มนะคะ ที่ให้ไอตัวปั๊มนะคะเพื่อช่วยในเรื่องของการเพิ่มออกซิเจนให้พืชนะคะ เราจะต้นไม้ที่เราปลูกใส่ในท่อนี้นะคะแล้วก็ให้สารอาหารเป็นตัวนี้นะคะ ปุ๋ย AB นะคะนี่ตัวเป็นปุ๋ย B นะคะตัวนี้เป็นปุ๋ย A นะคะถามว่าถ้าเราไม่ทำปุ๋ย AB ได้ไหมได้นะคะเราใช้เป็นน้ำ มูลสัตว์ต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำมูลไส้เดือนน้ำขี้ไก่ขี้วัวขี้หมูขี้อะไรได้หมดนะคะ ก็เอามาใส่แทนได้นะคะ สำหรับเพื่อนๆที่บอกว่า บางคนจะบอกว่าการทำผักไฮโดรเนี่ยกินอันตรายไหม จริงๆคือคำว่าอันตรายหมายถึงว่าการปลูกแบบเนี้ยเขาจะได้รับสารเขาจะมีสารในตัวพืชค่ะมีสารไนเตรตแต่ จากการทดลองการตรวจมาแล้วนะคะไม่ใช่เจี๊ยบกับชัยตรวจนะคะ เจ้าที่คนที่เขาทำแล้วทดลองตรวจมาแล้วสารตัวเนี้ย มันไม่ได้มีถึงขนาดในระดับที่เป็นอันตรายกับมนุษย์นะคะถ้าจะอันตรายจริงนั่นหมายความว่าคุณกินเข้าไปทีละเยอะๆเป็นหลักกิโลขึ้นไปอะไรเงี้ยแล้วกินซ้ำกินทีกินบ่อยอย่างนั้นอ่ะมันก็คือมีการสะสมแต่ถ้าคนกินปกติทั่วไปอ่ะมันไม่ได้ทำให้สะสมอันตรายต่อร่างกายนะคะอันนี้นายช่างของเรานะคะนายช่างของเราเตรียมนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ขั้นตอนทำอะไรคะคุณธงชัย
ทำน้ำวน
ทำน้ำวนนะคะเป็นท่อที่จะไปต่อทำน้ำวนใช่ไหมคะ ตัวนี้ที่เราทำไว้นะคะเอาไปสอนให้กับ เกษตรกรที่สนใจนะคะด้วยนะคะแล้วก็ทำไว้ที่สวนเราด้วยนะคะเหมาะสำหรับอย่างที่บอกตอนแรกนะคะ เหมาะสำหรับ การปลูกผักไว้กินเองสำหรับเพื่อนๆเกษตรกรที่ไม่มีพื้นที่หรือมีพื้นที่น้อยที่มีดินไม่เหมาะสมแก่การเพาะปลูกนะคะเราก็สามารถมาปลูกโดยใช้ระบบน้ำนะคะ ใช้ระบบน้ำแทนนะคะนี่เดี๋ยวมันจะมีถ้วยแบบนี้นะคะเราจะได้เห็นภาพนี่นะคะ นี่นะคะเป็นถ้วยแบบนี้นะคะพอเราตัดออกมาเป็นชิ้นนะคะเนี่ย เป็นชิ้นแบบนี้ปุ๊บนะคะ เราก็เอาต้นผักเราที่เพาะกล้าแล้วนะคะ ใส่ลงไปในนี้ แล้วก็ใส่ลงไปในรูแบบนี้นะคะ นี่ อย่างนี้นะคะ ใส่ลงไปในรูแบบนี้ ก็อยู่อย่างนี้นะคะ ต้นกล้าของเราผักก็จะโตออกมานะคะ โตมาแบบนี้นะคะ ถามว่าผักอะไรปลูกได้บ้าง ก็เป็นตระกูลผักสลัด หรือเป็นผัก ตระกูลผักกาด ผักอะไรพวกนี้ค่ะ ได้หมดนะคะ ผักที่ใช้เวลาในการเจริญเติบโตไม่นานนะคะ 30 วัน 50 วันประมาณนี้ ก็คือใช้อายุไม่นานนะคะ แล้วก่อนที่เราจะเก็บไปกินนะคะ เพื่อให้เขาได้คายในเรื่องของปุ๋ยธาตุอาหารออกไปนะคะ เราจะมีการปล่อยน้ำเปล่านะคะ ให้ไปเลี้ยงเขาประมาณเกือบอาทิตย์นะคะ เพื่อให้เขา เซตตัวค่ะ ให้เขาเอาไอ้พวกอาหารที่เลี้ยงเขาอะค่ะ ออกไปให้หมดนะคะ เอาน้ำ นะคะ ใช้ตัวน้ำเข้ามาช่วยนะคะ น้ำเปล่านะคะ
พาไปดูแปลงที่ไม่ใช้ปุ๋ย AB ดิ
<laughs> มันร้อน
มันร้อนแต่ให้ดูไงว่าถ้าเราไม่ใช้อ่ะมันก็แค่เหลือง มันดูไม่น่ากิน
เดี๋ยวเสียเวลาสักนิดนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ เดี๋ยวพาเดินไปดูเป็นอีกแปลงนึงนะคะ เพื่อนๆ เป็นอีกวิธีการทำด้วยนะคะ เมื่อกี้เราเห็นเป็นการใช้ท่อนะคะ แต่ตัวนี้เป็นการใช้ภาชนะนะคะ เป็นเหมือนเป็นกระบะหล่อน้ำนะคะ เป็นน้ำหมุดเหมือนกันนะคะ แต่ว่าตัวนี้ใช้ต่างกันตรงที่ว่าเป็นภาชนะแล้วเราใช้เป็นแผ่นโฟมนะคะ แล้วเราก็วางต้นไม้ไว้บนแผ่นโฟมนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ ร้อนร้อนร้อนหน่อย นี่นะคะ นี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะคะ นี่เราจะให้ดูปลูกแบบนี้ก็ได้นะคะ เมื่อกี้ใช้ท่อ อันนี้ก็ใช้เป็นแผ่นโฟมนะคะ นี่นะคะ แผ่นโฟมตัวเนี้ยสามารถเนี้ยนะคะ ก็ไปลอยไว้ในน้ำอย่างนี้นะคะ เนี่ยนะคะ ลอยในน้ำก็จะมีรูแบบนี้นะคะ ให้เอาต้นไม้ใส่ นี่คือเป็นต้นไม้นะคะ นี่คือการปลูกแบบ ให้ดูใกล้ๆนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้คือผักที่ปลูกโดยไม่ใช้ปุ๋ย AB นะคะ ก็คือใช้มูลสัตว์นะคะ แทนสีเขาก็จะแบบว่าไม่ค่อยเขียวเขียวแบบเขียวไม่สวยเท่ากับการใช้ปุ๋ย AB นะคะ อันนี้เป็นปุ๋ยน้ำขี้หมักนะคะ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะคะ ก็คือสวยอยู่ในระดับที่ก็รับได้นะคะ แต่ว่ามันจะไม่เขียวสดนะคะ ก็ทานได้เหมือนกันเนี่ยนะคะ เนี่ยก็จะเป็นปลูก นะคะ ตัวนี้เป็นมิซูน่านะคะ เป็นมิซูน่า ตัวนี้ก็เป็นกวางตุ้งฮ่องเต้นะคะ เนี่ย พวกตระกูลนี้ปลูกได้นะคะ จะเป็นขึ้นช่ายอะไรก็ได้นะคะ นี่นะคะ ก็เป็นวิธีหนึ่งนะคะ นี่นะคะ นี่เป็นระบบน้ำส่งมาในถังแบบนี้นะคะ นี่นะคะ น้ำเขาก็จะหมุนเวียนตลอดนะคะ เป็นการเพิ่มออกซิเจนนะคะ ให้กับพืชนะคะ นี่นะคะ ค่ะ ก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะคะ อย่างที่บอกสำหรับเพื่อนๆที่ พื้นดินที่มีบริเวณบ้านไม่เหมาะสำหรับการปลูกพืชนะคะ หรือมีพื้นที่น้อยนะคะ ก็คือแนะนำเป็นแบบนี้นะคะ ทำไว้ไม่ต้องใหญ่ค่ะ เล็กๆแค่นี้ทำไว้กินในครัวเรือนนะคะ เราจะไม่ต้องไปซื้อผักตามตลาดนะคะ ปลูกกินเองได้นะคะ ในครอบครัวของเราอะนะคะ โอเค คลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ ถ้าชอบขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ